แบบนี้นะครับ มนจะถ่ายแบบช้าๆ แต่ตรงด้านในเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีนะครับ นี่ อันนี้ก็คือหอยที่มันดีนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเนี่ย มนจะขุดนะครับ แล้วก็ นี่เห็นปะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะ โอ้ นี่ฮะ ตรงนั้นก็มี เห็นปะ แต่ว่ามนจะถ่ายแบบว่าช้าๆ ให้พี่น้องดูนะครับพี่น้อง นี่ ตรงนี้จะมีหมดเลยนะ เห็นปะ นี่ก็คือหอยนะครับ อันนี้มนยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ มนเดินไปเดินมาแล้วมนมาเจอแบบนี้เลยอะ บางทีงัวควายมันมาเหยียบดินมัน แล้วก็มันก็เลยแบบว่าเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ตัวนี้มนอดไม่ไหวแล้ว มนขอใช้มีดแคะออกมาก่อนดีกว่า โอ้โห เยอะจัดเลยอะ เห็นว่าข้างในอะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดมนไม่ขุดอะ มันก็ไม่เห็นใช่ไหม แล้วก็หอยจุ๊บก็มีนะครับ นี่ก็คือหอยจุ๊บนะ นี่คือหอยปัง หอยที่เขาตำหอยกันนะ เอ้า มนจะไปให้น้องรินทำเป็นตำหอยใส่มะละกอดีกว่า ตอนแรกมนจะไปในเมือง วันนี้มนไปไม่ได้เลย เพราะว่ายังไง เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มนก็เลยเดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบ จะไปเลี้ยงให้น้องรินเขากินกับของโปรดน้องรินด้วยนะ ตอนเด็กๆอะ มนกินอะไรเขากินนะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้ว มันก็แบบว่า จะอายๆ นิดนึงนะคะพี่น้อง หอยจุ๊บมนก็เอานะ ถ้าเกิดมันใหญ่อะ เห็นปะ ปาดโธ่ นี่ มนก็เอาไปก้อยขายมั่งก็เลย ก็ดีนะ แต่ว่ามนยังไม่ว่างไงช่วงนี้ แล้วก็ยังมีนัดหมออยู่นะครับ ก็เลยมันไม่เป็นเวลา เขาออกมากินน้ำค้างไง หอยจำศีลอะ ครับ เดี๋ยวหอยจุ๊บมนถ่ายพี่น้องดูก่อน เดี๋ยวหอยจุ๊บมนค่อยเอาทีหลัง ในรุ่นสับ สับ สับ สับแล้วนี่หอยจุ๊บ หอยจุ๊บนะ มันก็จะอ้วน มันก็จะหวานนะครับช่วงนี้ นะ มันไม่โตนะ แต่มันไม่ตาย แต่บางตัวก็ตายเหมือนกันนี่ เป็นแบบเนี้ย ตายแล้วแบบนี้ไม่เอา โอ้โห ด้วยละในอ่ะครับพี่น้องดูดิ มองไม่เห็นใช่ไหม แต่ว่าหอยแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกัน สมมุติว่าเวลาทำนาเนี่ย เขาบอกว่าหอยที่มันพังอ่ะ หอยมันอันนี้มันจะบาดเท้า เขาต้องใส่รองเท้าบูทอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นไม่เห็นก็ไม่รู้นะ มาครับพี่น้องเด้อ ขักขวัก ขุดหอยนำกัน เนี่ย นี่ลุนสับไปนิดนึงแล้ว โอ้ เผากินสดๆ ก็หวานมากเลยนะ ดินมันแข็งอะครับ มันก็เลยแบบเอายากนิดนึง นี่ แล้วก็ด้านบนก็มีอีก ถ้าเกิดว่าหน้าฝนแล้วเขาก็จะออกมาไข่นะครับ โอ้โห ถ้ามันเยอะก็เยอะจริงๆ เลยนะ เอ้ย แล้วอยากกินตำหอยใส่มะละกอนิดๆ แล้วก็เผ็ดๆ เลย มันชอบเปรียบเร็วเลยนะ เลย อันนี้เลย ตรงนั้นมันยังไม่เคลียร์เลย มันจะขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีไหม เออ ตรงนี้ก็มี เออ เห็นบ่ เฮ้อ อร่อยนะครับ อร่อย ไม่แพ้หอยทะเลเลย แต่ว่ามันไม่มีพริกสดเลยตอนนี้ มันก็เลย มันอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าภาพมันเคลื่อนไปแบบว่า ตัดไล่ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าถ่ายด้วยแล้วก็เก็บหอยด้วยนะ บางลูกก็ลูกใหญ่ บางลูกก็ลูกเล็กครับ เวลาเราไปต้มเนี่ย เราไม่ต้องไปแช่เลยนะ เราไปทำความสะอาด เราก็เอาแปรงสีฟันเนี่ย แปรงสีฟันแล้วก็พันพันพันเนี่ย ในหอยจุ๊บ พันให้มัน แล้วก็เราก็เอาไปต้มเลย ถ้าเกิดเราแช่นะ มันก็จะกินขี้โคลนที่มันปนออกมา แต่นี่มันข้างใน อ๋อ ไม่ใช่กินขี้โคลนที่ปนออกมา ไม่ใช่ มันกินขี้โคลนที่ติดตัวมันข้างนอกเนี่ย มันก็เน่าไปเลยแหละครับ โอ้โห อันนี้อย่าบอกใครเลยนะพี่น้อง เราดูดิ เฮ้อ โอ้โห เห็นป่ะ มันสับเลยครับ ตัวเนี้ย โอ้ หอยเนี่ย เออ แต่ว่าตรงนี้เป็นหอยหมดเลยนะ นี่ไม่ดี บางลูกก็ดี ถ้าเกิดมันไม่ดีเราก็ไม่เอานะครับ ที่มัน กว่ามันที่มันอยู่ติดๆ กันเกินไปแล้วมันก็เลยแบบว่า แออัดอะเนาะ นะ นี่มันคือหอยชัดๆ เลยนะครับพี่น้อง ดู สุดยอดมากๆ นี่เลย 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 แคบ โอ้ เห็นว่าร้านไหนก็คือเป็นหอยหมดเลยนะ นี่ นี่ครับ ปาดโถเลย นี่จะมีกี่ลูกเนาะ โอ้ นี่ หอย โอ้ มันเยอะ มันแบบว่าเอาแบบเนี้ย คือสนุกไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ ดูดิ ตรงนี้อะ เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ หาอยู่หากินแบบมันๆนะครับพี่น้อง ถ้างั้นก็มนจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขออนุญาต ขอเวลาเก็บหอยก่อน เมืองก็จะค่ำมืดแล้วครับ มอเตอร์ไซค์มนก็จอดอยู่ลานนู้นในฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ขอเวลาเอาหอยก่อนเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดใครชอบกินหอยหรือว่าหอยเขาบอกว่าถ้ากิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เป็นเรื่องขาดสารอาหารเนี่ย กินหอยมันจะบำรุงสายตานะครับพี่น้องนะ โอ้ ตรงนี้ก็ นี่ก็ได้เยอะนะครับ ดู โอเคนะครับพี่น้องเนาะ ลาพี่น้องก่อนครับ ขอบคุณมากๆ นะครับพี่น้อง